ดูนะตอนนี้ ลูกแก้วในมือผมมันเล็กลงเฉยเลยพี่ นะพี่ว่าแปลกไหมล่ะ เล็กลงโดยที่ผมก็ไม่รู้ตัวเลยนะ ทุกคน ด้านหน้าผมเหมือนจะมีเหมือนเป็น ศาสนสถานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยุงมันเยอะนะผมก็ต้องอยู่ใกล้ๆกองไฟหน่อย ทุกคนเชื่อไหม ข้างหน้าผมเจอ หลุมศพเกลื่อนไปหมดเลยนะพี่นะ อยู่ด้านหน้าผมนะครับผม ไม่รู้ว่าผมมาโผล่อยู่ที่ไหน ทุกคนก็ดูเอานะ หลุมศพเกลื่อนเลยพี่ ผมมาเจอเหมือนจะเป็น โอ้โหศพอะไรไม่รู้พี่ เหมือนจะโดนขุดหรือเปล่า ทุกคนครับ ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วนะครับผม ผมยังหาที่พักไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องเร่งหาที่พักก่อนนะพี่นะก่อนที่มันจะมืดนะครับผม นะวันนี้อาจจะผูกไปให้สูง จากพื้นดินหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนเนี่ยมันเพิ่งตกลงไปเอง นะ ฝนตกแบบนี้พวกสัตว์มีพิษงูตะขาบอะไรเงี้ยมันจะเยอะนะพี่นะมันจะชอบออกมาช่วงหน้าฝนนะครับผม แล้วก็ผมรู้สึกว่าเริ่มจะปวดหัวแล้วด้วยนะครับ นะเพราะว่าโดนฝนนะครับผม นะผมอยากจะบอกว่าลูกแก้วที่ผมเอามาด้วยตอนนี้ เหมือนว่ามันมีขนาดเล็กลงพี่ คน พี่ดูดิ มันเบาลงตั้งแต่ตอนไหนผมก็ไม่รู้มารู้อีกทีหนึ่งลูกแก้ว ลูกเล็กลงแล้วนะครับทุกคนครับจากเมื่อกี้เนี่ยลูกเบลเลอร์เลยนะตอนบ่าย 2อะลูกเบลเลอร์เลย ผมถือไปถือมาตอนนี้ลูกมันเล็กลงแปลกมาก ผมก็ ถือไว้แบบนี้แหละนะครับทุกคน เพราะว่าผมเชื่อว่าลูกแก้วพญานาคลูกนี้อาจจะพาผมไปยัง ไปหาหญิงสาวคนนั้นนะครับ ผมเข้ามาในป่าไหนไม่รู้นะครับทุกคน ดูเหมือนว่าจะเป็นป่าไผ่ที่ยุงเนี่ยชุมมากๆเลย พี่เห็นยุงบินไหม ตรงนี้มันเหมือนว่ามันจะมีเหมือนเป็น ทางล่องน้ำนะพี่นะผมก็เดินตามมาเรื่อยๆนะครับ ล่องน้ำลงไปทางนี้เลย ทางเริ่มรกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม ดูนะตอนนี้ ลูกแก้วในมือผมมันเล็กลงเฉยเลยพี่ นะพี่ว่าแปลกไหมล่ะ เล็กลงโดยที่ผมก็ไม่รู้ตัวเลยนะ จะขึ้นไปด้านบนเขาหน่อยมันดูเหมือนสว่างสว่างหน่อย ทุกคนเห็นต้นกล้วยไม้ไหมกล้วยไม้มันขึ้นไปเกาะตรง กิ่งของไผ่เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างผมมาเจอหน่อไม้สองหน่อ หน่อไม้แบบนี้กินอร่อยมากนะครับทุกคน นะหน่อไม้แบบนี้กินอร่อยมาก ผมเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้หน่อไม้มีตลอดทางแน่นอน นะ ตอนนี้ต้องหาที่แคมป์ก่อน ถ้าผมแบกหน่อไม้ไปเลยตอนนี้มันจะเหนื่อยเอาเปล่าๆ หาที่พักก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาหาหน่อไม้กินก็ได้ ถ้ามืดแล้วอันตรายแน่พี่ถ้ายังไม่มีที่พักอะ ลื่นมาก ผมก็ไม่รู้นะครับทุกคนว่าตอนนี้ ผมผุดมาอยู่ ป่าที่ไหนแล้วนะแต่คงยังไม่ใช่ป่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม แต่อาจจะไกลออกจากหมู่บ้านผมเยอะเลยมั้ง ถ้าพูดถึงบริเวณของป่านะ มีลูกแก้วผมก็อุ่นใจ ทุกคน ด้านหน้าผมเหมือนจะมีเหมือนเป็น ศาสนสถานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ทุกคน เหมือนเป็นกระต๊อบนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนี่ มีคนอยู่ข้างในกระต๊อบเปล่า แล้วพี่ดูสถานที่ป่านะเป็นป่าดิบ ป่าดิบป่าชื้นมาก ที่ชื้นนี่เพราะฝนตกไปด้วยนะผมว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่กระต๊อบหรือเปล่าครับ ลุงครับ ตาครับ ยายครับ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก กระต๊อบร้างหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ยุงเยอะมาก เสื้อผมขาดไปแล้วนะพี่นะ เมื่อกี้ ตอนที่ผมเดินมานี่คือแบบหนามเกี่ยวจนมันขาด แล้วผมก็เลยปล่อยไว้กับหนามแล้วละไม่เอาละ โอ้ทุกคน อุ้ยสวัสดีครับ ไม่ต้องหวัดดีอะไรพี่ ดูจากสภาพน่าจะร้างนะครับผม เฮ้ย ดูจากสภาพน่าจะเป็นกระต๊อบร้างของใครหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตขึ้นไปด้านบนหน่อย ทุกคน กระต๊อบเหมือนว่าจะเป็นกระต๊อบของใครไม่รู้นะกระต๊อบร้างนะครับผม นะแต่ก็เดี๋ยวผมจะมาขออาศัยอยู่หน่อยสักคืนหนึ่งนะ ตอนนี้ผมหลงมาในป่าไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคน นะเข้าเขตพม่าอย่างหรือยังก็ยังไม่รู้นะ ก็ผมไม่รู้แหละว่าการเดินทางของผมครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้เวลากี่วันนะครับแต่ว่าถ้าข้าวสารหมดเดี๋ยวก็จะหาของป่ากินนั่นแหละ หน่อไม้เยอะแยะเลยพี่ นะ หน่อไม้ต้มกับเกลือกินก็กินแทนข้าวได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราก่อไฟกันก่อนดีกว่าไหม ทุกคน ดูดิมีกองไฟด้วย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรไม่รู้ดังมาจากข้างบนเขา เสียงคล้ายๆเหมือนกิ่งไม้หัก โอเคก่อไฟก่อนพี่ยุงเยอะว่ะ ตอนนี้ผมทำการหุงข้าวไว้หม้อหนึ่งนะครับทุกคนครับ ยุงมันเยอะนะครับทุกคน ยุงมันเยอะนะผมก็ต้องอยู่ใกล้ๆกองไฟหน่อย เสื้อกันหนาวผมมันโดนหนามเกี่ยวไง เกี่ยวขาดแล้วผมก็เลยปล่อยให้มันอยู่กับหนามไปงั้นแหละก็เลยไม่ได้เอามานะครับผม โอ้ทุกคนครับ หลังจากที่ฝนตกลงไปอ่ะ เหมือนแดดออกเลยนะฟ้ามันสดใสขึ้นมากระทันหันเลยนะครับทั้งที่ตอนนี้เนี่ยเย็นแล้วนะครับผม พี่ดูต้นไม้เลย ต้นไม้เขียวขจีมากเลย มีเสียงเหมือนตัวอะไรเดินรอบๆที่พักแห่งนี้นะครับ กระต๊อบนี่คือเขามุงอย่างดีเลยนะพี่นะ แล้วตรงนี้ก็มีแก้วด้วยทุกคน แก้วเอาไว้ดื่มน้ำนะครับ สภาพอย่างดีเลยนะครับทุกคนครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเดินสำรวจ ผมเจอเหมือนจะเป็น องุ่นป่านะครับ ใช่องุ่นป่าเปล่าไม่รู้ มันเนี่ยพี่ดูเม็ดมันเหมือนจะมีหนามอยู่ข้างในนะถ้า เจอลูกไม้แบบนี้ห้ามกินเลยนะครับ พี่เห็นไหม มันเหมือนจะมีหนาม องุ่นป่ามันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับทุกคนนะก็แนะนำว่าอย่ากินดีกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนครับแก้วใครไม่รู้นะผมเอามาเป็นที่รองหน่อย นะผมคิดว่าลูกแก้วลูกนี้เป็นของวิเศษ คือของหายากอะนะก็เราก็ต้องบูชาดีๆหน่อยนะครับผมจะวางสุ่มสี่สุ่มห้าก็คงจะไม่ได้นะครับ นะ มาตอนนี้เมนูของผมก็ มีลูกชิ้นนะครับผม นะยังไม่อยากกินมาม่านะพี่นะ กินมาม่าเบื่อแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ลูกชิ้นนี่แหละพี่ มาเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่าเนาะ กับข้าวก็ไม่ได้หมานมากนะ แต่ก็ พออิ่มท้องพี่ นี่ กับข้าวมื้อเย็นนะครับผม อร่อยอะพี่ เสียดายข้าวแฉะไปหน่อยหนึ่ง มันไม่มืดสักทีนะมันก็แปลกๆดีนะพี่นะตอนนี้จะ6 โมงเย็นอยู่แล้วนะ หรือว่านาฬิกาผมไม่ตรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แปลกดีนะป่าแถวนี้ ทุกคนครับตอนนี้เวลา 6:30แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงยังไม่มืดนะพี่นะ หรือว่านาฬิกาผมไม่ดี นาฬิกาไม่ตรงหรือยังไงไม่รู้นะครับทุกคนตอนนี้ 6:30แล้วปกติต้องมืดแล้วนะ ตอนนี้มันยังสว่างจ้าอยู่เลยนะครับผม นะมันเลยทำให้ผมเริ่มกลัวแล้วนะครับ นะว่าป่าแห่งนี้มันผิดปกติหรือเปล่า กลางวันกลายเป็นกลางคืนกลางคืนกลายเป็นกลางวันหรือเปล่านะ พระอาทิตย์ก็ผมไม่เจอนะว่าพระอาทิตย์ไปอยู่ที่ไหนนะ คนดูดิยังสว่างอยู่เลย นี่ 6:30นะครับผม ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะ โอ้ยแมลงตัวนี้ร้องดังมาก มีอยู่ตัวเดียวร้องดังมาก ร้องกับเครื่องตัดหญ้าพี่ ผมเจอด้านนู้นเหมือนจะเป็นเถาวัลย์น้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้พี่ๆดูกันใกล้ๆนะตรงนี้ เนี่ยพี่เพื่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้นี้ก็เป็นเถาวัลย์น้ำนะครับผม นี่ถ้าจำไม่ผิดมันคือเถาวัลย์น้ำนะครับ นะพี่ลองฟัน สองซีกหนึ่งซีกสองซีกแล้วก็ชูขึ้นดู น้ำมันก็จะหยดติ่ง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 เลยนะครับ เหมือนจะเป็นเถาวัลย์น้ำนะพี่นะ แต่ว่า พวกเถาวัลย์น้ำอ่ะบางชนิดมันก็กินได้บางชนิดก็กินไม่ได้นะ บางชนิดก็มันก็มีพิษนะครับผม ก็ทางที่ดีก็อย่าไปกินดีกว่านะครับ แต่ถ้าจะอดตายจริงๆไม่มีอะไรให้กินก็ตัดเถาวัลย์ กินได้ ทุกคนครับผมไม่นอนที่นี่แล้วนะครับผมมันบรรยากาศมันแปลกๆนะ รู้สึกเหมือนว่าจะมีภัยยังไงไม่รู้นะครับ ผมว่าแล้วก็อีกอย่างตอนเนี้ยมันจะ1 ทุ่มแล้วไง มันยังไม่มืดเลยพี่ นาฬิกาผมไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แต่นาฬิกาผมไม่เคยผิดปกตินะถึงแม้ว่าจะไม่มีสัญญาณในป่ามันก็ตรงอ่ะพี่ นะ ผมว่าผมไปตายเอาดาบหน้าดีกว่านะ ผมจะไม่นอนกระต๊อบนี้แล้วนะครับผม ผมจะปีนขึ้นเขาลูกนี้ขึ้นไปนะเดี๋ยวจะหา ทางหน่อยขึ้นดูพระอาทิตย์หน่อย ไป บอกลากระต๊อบแห่งนี้นะครับผม ไป ทุกคนดูกอไผ่อันนี้ดิ มีรูด้วย กอไผ่มีรูด้วย ฮะทางเข้าเมืองลับแลหรือเปล่าพี่ ผมจะต้องมุดเข้าตรงนี้หรือเปล่า ฮะ ถ้าจะมุดก็คงจะต้องตัด ไม้ไผ่ออกอีกอะ ก็ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นหลุมนะทุกคน สมัยก่อนมันก็อาจจะเป็นน้ำขังน้ำอะไรหรือเปล่า นะไอ้ที่เป็นหลุมอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นที่เล่นน้ำของพวกหมูป่าอะไรเงี้ยพี่ นะแอ่งน้ำอะแต่ว่าน้ำมันอาจจะแห้งไปแล้วไง ป่ารกมาก ทุกคน กลางป่าขนาดนี้มีตุ๊กตาด้วยนะมันก็แปลกดีเหมือนกัน เสียงอะไรวะ ตุ๊กตาผีป่ะวะพี่ หน้าตามน่ากลัวจริงๆเลย กระต่ายเหรอ กระต่ายหรือหนูพี่ กลางป่ามีตุ๊กตาผีด้วยทุกคน เริ่มตึงแล้วนะตอนนี้ ทุกคนครับ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมจะผุดมาอีกโลกหนึ่งเลยนะพี่นะ ทุกคนเชื่อไหม ข้างหน้าผมเจอ หลุมศพเกลื่อนไปหมดเลยนะพี่นะ อยู่ด้านหน้าผมนะครับผม ไม่รู้ว่าผมมาโผล่อยู่ที่ไหน แต่เมื่อกี้ผมวางกระเป๋าไว้ด้านบนนะผมมาสำรวจดูหน่อย พบพี่ว่าในเมืองลับแลนี้มีหลุมศพไหม ฮะคนที่เขาตายเขาฝังศพกันที่ไหน ทุกคนก็ดูเอานะ หลุมศพเกลื่อนเลยพี่ อยู่ด้านล่างเต็มไปหมดเลยนะพี่นะหลุมศพนะครับผม ไม่รู้ว่าผมผุดมาที่ไหนนะหรือว่าผมอาจจะเข้าใกล้เมืองลับแลแล้วนะครับ เพราะว่าด้านล่างได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกัน เดี๋ยวผมจะเดินลงไปด้านล่างนะ พี่เพื่อนดูนะ เห็นไหม มีแต่เต็มไปด้วยหลุมศพทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วบรรยากาศที่เนี่ยมันแปลกๆพี่ แปลกๆคืออะไรรู้ไหม มันไม่ยอมมืดเลยอ่ะ นู่นอีก3ศพ ยุงเยอะมากทุกคน นี่หลุมศพทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆครับ แล้วก็ทุกคนด้านนี้ผมมาเจอเหมือนจะเป็น โอ้โหศพอะไรไม่รู้พี่ เหมือนจะโดนขุดหรือเปล่า มีเหมือนจะกิ่งไม้หล่นทับอะไรลงมาหรือเปล่านะครับทุกคนครับ ผมจะเดินลงไปข้างล่างหมู่บ้านนะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันนะครับผมเดี๋ยวจะลงไปดูว่ามีคนใช่คนในเมืองลับแลอาศัยอยู่ในหน้าที่แห่งนี้หรือเปล่านะครับพี่ๆครับ โอเคนะครับทุกคนครับรอติดตามชมกันดูนะครับผม เมืองนี้เป็นเมืองที่แปลกมากพี่มันไม่มืดเลยนะพี่นะ สว่างยังไงก็สว่างอย่างนั้น แล้วก็สถานที่ตรงนี้เหมือนจะเป็นหลุมศพของชาวเมืองลับแลหรือของใครไม่รู้อะไรพี่แต่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในหมู่บ้านเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นที่ของใครนะครับผม นะไม่แน่นะพี่นะลูกแก้วอาจจะนำทางผม มาถึงหมู่บ้านลับแลแล้วก็ได้นะครับทุกคนครับ นะก็รอติดตามชมดูพี่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมอยู่ในที่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วเพราะว่า ยุงเนี่ยชุมมากๆเลยพี่ยุงเยอะมากๆนะครับผมเมื่อกี้พี่ๆเห็นไหมยุงเกาะมือผมเต็มไปหมดเลย นะเดี๋ยวเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าไป ทำไปทำมาตอนนี้ ออกจากสุสานที่ทางเริ่มรกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม หญ้าจะท่วมขานะยังต้องระวังงูนะครับทุกคนครับ เดินมาเจอเหมือนจะเป็นบันไดนะครับผม เป็นบันไดทีละขั้นทีละขั้นนะ แต่ทำไมบันไดมันรกแล้วก็ร้างมากๆเลยอะทุกคน มันไม่ใช่ละ ตอนนี้ด้านล่างมีแอ่งน้ำด้วยแอ่งหนึ่งนะทุกคนนะมีผักหนามด้วยตรงนี้ บรรยากาศที่นี่แปลกมากพี่ ไม่มีศาสนสถานอะไรเลยอ่ะ ไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรเลยอะพี่มันมีปูนในเมื่อกี้เหมือนเป็นบันได แล้วก็ผมเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็รกลง ทุกคนครับพี่ๆท่านไหนมีใครรู้จักไอ้พวกนี้ไหม ดูดิ มันคนละสายพันธุ์เลยนะพี่นะ ดูอันนี้พันธุ์สีเขียว อันนี้พันธุ์สีขาว นี่พันธุ์สีเหลืองพี่ มันเป็น เหมือนเป็นดอกไม้หรือไม้ชนิดเดียวกันนะแต่มันมีสามสี อันนี้สีเหลือง อันนี้สีขาว อันนี้สีเขียว นะมันหาได้เฉพาะในเมืองลับแลหรือเปล่าพี่ไอ้พวกเนี้ย ตรงนี้เหมือนจะมีเส้นทางเดินอยู่นะครับทุกคน เห็นไหม มีเส้นทางเดินอยู่นะ ผมจะ อาจจะเป็นชาวบ้านหรือคนเมืองลับแลเป็นเส้นทางเดินของเขานะ ทางที่เขาใช้ออกมาจาก เมือง มนุษย์นะครับผม เขาอยู่จากเมืองลับแลเขาใช้เดินทางอาจจะเป็นทางนี้หรือเปล่า เอาแต่สถานที่ตรงนี้เริ่มมืดแล้ววะ เดี๋ยวมืดมั่งไม่มืดมั่ง เริ่มปวดหัวแล้วตอนนี้ บรรยากาศได้มากครับทุกคน บรรยากาศได้มากทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราลองเดินตามทางนี้ไปดิ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะสุดที่ไหนนะครับ โอ้โหแต่จอมปลวกใหญ่เหลือเกิน ปวดสัตว์อ่ะ นี่หลุมอะไรไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวดูจอมปลวกหน่อยดิ โอ้โหพี่ๆดูจอมปลวกขนาดใหญ่ ทุกคน จอมปลวกเมืองลับแลปะวะ ใหญ่ขนาดเนี้ยพี่ แต่ใหญ่กว่านี้ผมก็เคยเจอมาแล้วนะ อุ๊ย ทุกคนครับ นี่เป็นอิฐนะครับผม อิฐที่เขาไว้ใช้สร้างบ้านนะ เมืองลับแลมีแบบนี้เหรอพี่ เขาสร้างบ้านไม้กันไม่ใช่เหรอเมืองลับแล ตรงนี้ผมเดินมาเจอกับอิฐเก่ากองหนึ่งกองบัลเลอร์เลย อิฐนี้เขาเอาไว้สร้างบ้านใน ผมเคยเห็นเขาใช้สร้างบ้านนะอิฐนี้ เอาละงานนี้เริ่มตึงแล้วดิพี่ ตอนนี้ผมก็เดินเรื่อยๆนะ เดินเท่าไหร่ทางมันก็ไม่สุดสักทีนึง ทางมันไม่ยอมสุดเลยพี่ มันมีแบบนี้คือป่ารกแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเลย โอ้ พักก่อนดีกว่ามั้ง พี่ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะพี่นะว่ามันจะไปสุดที่ไหนนะ ถ้าสุดทางเส้นนี้ไปผมจะเจอหมู่บ้านลับแลหรือเปล่านะ พี่ๆเพื่อนๆก็รอติดตามชมกันนะ เหมือนฝนจะตกลงด้วยนะ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม